AMARINTV
ลูกค้าของเราที่อยู่อเมริกา บริษัทใหญ่เขาล้มส่งผลกระทบกับรายได้งวดสุดท้ายของเรา
มูลค่ามันประมาณเท่าไหร่
ก็เยอะก็7 หลัก
จากธุรกิจจิวเวลรี่จะมาทำธุรกิจปูนา คนรอบตัวคนในครอบครัวญาติพี่น้องทุกคน
โอ้เยอะค่ะในสังคมเยอะมาก
เขาพูดว่าอะไรบ้างครับ
เธอคิดได้แค่นี้เหรอวะ
คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมในอดีตเคยเป็นอาคารทำธุรกิจจิวเวลรี่มูลค่าหลายร้อยล้านครับแต่ปัจจุบันครับอาคารนี้กลายเป็นอาคารเลี้ยงปูนาเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับเจ้าของกันครับ พี่ศรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ฮะ
โอเค
มีหลายเรื่องราวที่อยากจะพูดคุยกับพี่ศรีมากๆเลยครับพี่ศรีครับก่อนที่จะมาเป็นอาคารเลี้ยงปูนา
ยินดีเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้พี่ศรีเล่าช่วงที่ทำธุรกิจจิวเวลรี่ตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่ศรีครับ
ค่ะ ก็พี่ศรีทำจิวเวลรี่มากว่า30 ปีอะ
30 ปีแล้วเหรอครับ
ใช่30 กว่าปีเลยล่ะ เราช่วงที่ออเดอร์เรา peak ๆเนี่ยเราก็ออกแฟร์ไปทั่วโลกอะ
ก็คือออกอีเวนต์จัดงานแฟ่ร์
เออใช ออกแฟร์ไปทั่วโลกใช
ทั่วโลกเลยใช่ไหมครับพี่ศรีโอ
่พนักงาน้เราเกือบ100 คนในโรงงาน
พวกงานจิวเวลรี่แฟร์พวกอะไรพี่ศรีก็ไปออกหมด
ออกหมดเป็นฮ่องกงดูไบรัสเซียอะไรต่างๆเราไปมา
ครับ รายได้ที่พีคสุดๆเลยพี่ศรีพอจะบอกได้ไหมครับว่าเอาเป็นต่อปีเลยก็ได้ครับพี่ศรี
<laughs> ก็หลายร้อยอยู่ค่ะ
หลายร้อยล้านเลยนะครับตอนนั้นชีวิตพี่ศรีเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ใช้ชีวิตดีๆส่งลูกเรียนต่างประเทศช้อปปิ้งดูเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้อะไรได้อยากได้อะไรซื้
ก็ใช่
อ
ใช่
สุดท้ายแล้วพี่ศรีก็เลยมาลงทุนทำอาคารหลังนี้หรือตึกนี้ใช่ไหมครับเพื่อที่จะเปิดเป็นบริษัทจิวเวลรี่แบบเต็มรูปแบบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นพี่ศรีจำได้ไหมครับว่าลงทุนไปประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ประมาณ60
60 กว่าล้านเลยโอ้โห
ค่ะ
ผมว่ามันมองไม่ออกเลยนะครับว่าชีวิตพี่ศรีเนี่ยมันจะเจออุปสรรคอะไรมันจะเจอกับจุดเปลี่ยนได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับจุดเปลี่ยนของชีวิตครับพี่ศรีฮะ
อ่า เศรษฐกิจมันก็ down
เรื่องของเศรษฐกิจ
ต่างประเทศออเดอร์มันน้อยลง
ออเดอร์น้อยลง
ค่ะ แล้วก็มีปัญหากับบริษัทแม่ของเราคือลูกค้าของเราที่อยู่อเมริกาบริษัทใหญ่เขาล้มเจ้าของธุรกิจเขาเสียชีวิต แล้วพอเขาเสียชีวิตเนี่ยบริษัทเขาไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ค่ะ
อ๋อแล้วมันส่งผลกระทบอะไรต่อพี่ศรีบ้างครับตอนนั้น
ส่งผลกระทบกับรายได้งวดสุดท้ายของเรา
มูลค่ามันประมาณเท่าไหร่
ก็เยอะก็7 หลักอะ ตอนที่ลูกค้าเสียเนี่ยเราสร้างตึกหลังนี้ไปได้ 90% แล้วค่ะเหลือแค่ตกแต่งแล้วเราก็ต้องหยุดมันเพราะว่าออเดอร์เรามีไม่มากพอที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่าพี่ศรีนะมีโรงงานเดิมอยู่แล้วแค่ตอนที่ออเดอร์มัน peak ๆเนี่ยกำลังการผลิตมันไม่พอ ทำให้เรามาสร้างตึกหลังนี้แต่พอเราสร้างตึกหลังนี้ ใกล้เสร็จ ออเดอร์เรามันก็ลดน้อยลงไปเพราะว่าลูกค้าหลักเราเสียชีวิต
ช่วงนั้นพี่ศรีท้อมากน้อยแค่ไหนครับ
มันถึงจุดเบื่อเบื่อมากกว่าก็ไม่ถึงกับท้อแต่เบื่อ
อื
แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยฉันเหนื่อยมากเลยกับออเดอร์ที่ออเดอร์เนี้ยออเดอร์สุดท้ายเนี่ยเขาเร่งเรามากพี่ศรีทำกันกับลูกน้องเนี่ย3
ม
วัน 3 คืนเพื่อที่จะดันออเดอร์นี้เนี่ยไปให้มันจบ แต่พอมันจบไปแล้วเราเก็บเงินไม่ได้มันก็
โอ้โฮ อื มๆๆๆ
fail อ่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นน่ะโอ้โฮรายได้7หลักหลายคนท้อหลายคนแบบไม่อยากจะไปต่อไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วหรือไม่อยากจะทำอะไรแล้วแต่ทำไมพี่ศรีถึงไม่ท้ออะครับพี่ศรีมีมุมมองความคิดยังไงครับ
พี่ศรีเนี่ยพี่ศรีเป็นคนที่ มีกำลังใจอ่ะไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยเหนื่อยจังเลยเฮ้ยฉันลำบากจังเลยความคิดนี้ไม่เคยมีอยู่ในหัว
ครับ ครับ ครับผม
ไม่ค่อยล่ำไรพร่ำเพ้อเรื่องที่ มันเกิดขึ้นอยู่แล้วโดย
ผ่านไปแล้วโอ้โฮดีมากเลยครับ
จริงๆพี่ศรีไม่ใช่ผู้หญิงคร่ำครวญเพราะว่าพี่ศรีเนี่ยโตมาด้วยตัวเอง มีธุรกิจด้วยตัวเอง
เราสร้างด้วยตัวเองตั้งแต่เด็ก
เราสร้างด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นพี่ศรีก็จะแบบว่า
อืม
ผ่านอะไรต่ออะไรเรื่องราวเยอะแยะมากมายกว่าธุรกิจมันจะ
ครับครับ
สำเร็จให้ล้มยังไงอย่างมากพี่ศรีก็กลับไปยืนอยู่ที่เดิมวันหนึ่งได้ทำธุรกิจแตะหลักร้อยนี่พี่ศรีก็ภูมิใจในตัวเอง
อื ม ครับและความเข้มแข็งของพี่ศรีเลยทำให้พี่ศรีเองเนี่ยนะฮะได้ค้นพบเส้นทางธุรกิจใหม่นั่นก็คือธุรกิจปูนานั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
มีหลายบ่อมากเลยครับพี่ศรี
ใช่มันมีหลายขนาดค่ะเราซื้อมาจากลูกฟาร์มอะค่ะ
อ๋ออันนี้คือซื้อมาแล้วก็ต้องมา แบบพักเขาไว้
ใช่ใช่
ที่บ่อชั่วคราวอะไรแบบนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว้าวพี่ศรีเองเนี่ยเจอธุรกิจปูนาได้ยังไงครับเพราะว่าทำธุรกิจจิวเวลรี่มามันค่อนข้างที่จะแตกต่างโดยสิ้นเชิงมากๆเลยเนาะพี่ศรี
<laughs> ต่างใช่ เจอด้วยความบังเอิญ
ครับ
ค่ะวันหนึ่งเนี่ยพี่ศรีไปเก็บเช็คลูกค้านะคะในระหว่างที่พี่ศรีรอเนี่ยก็นั่งเล่นโทรศัพท์
อืม อืมอืม อืม
หน้าฟีดมันโผล่มันเด้งขึ้นมาว่าเป็นปูนาเงินล้าน
ปูนาเงินล้าน่
ใช
อุ๊ยแล้วทำไมพี่ศรีถึงสนใจอะครับเพราะว่ามันน่าจะมีหลายธุรกิจนะที่เด้งขึ้นมาบนหน้าจอเรา
ก็คือพี่ศรีมีพื้นที่แล้วตึกหลังนี้เอาจริงๆมันก็คือยังเป็นภาระเราอยู่
ครับ
เราจะทำยังไงให้ตึกหลังนี้มันเลี้ยงตัวเองให้ได้
ครับ
ก็แค่นั้นเลยด้วยความที่พี่ศรีเป็นมนุษย์ลงมือทำพี่ศรีก็ไปซื้อมาเลย
โอ้โฮซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลยเหรอครับ
ใช่ไม่ได้มีบ่อไม่ได้มีอะไร
โอ้ ตอนนั้นพี่ศรีลงทุนไปกี่บาทครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
10,000
10,000เดียว
100 คู่
นี่คือจุดเริ่มต้นคือลงทุน 10,000ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา100คู่
ใช่ ถูกต้อง
ตอนนั้นเริ่มมองเห็นอนาคตไหมครับหรือตอนนั้นพี่ศรีไม่ได้คิดถึงอนาคตที่มันไกลเกิน
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ทำทุกวันให้มันดีที่สุดแค่นั้น
ใช่ก็ แค่ลงมือทำ
อ
พี่ศรีนะมีคำคำหนึ่งที่มันสอนพี่ศรีมาตลอดว่าความสำเร็จไม่ว่ามันจะใหญ่หรือเล็กขนาดไหนมันต้องเริ่มต้นที่ลงมือทำใช่ถ้าคุณไม่มีก้าวแรกคุณจะไม่มีก้าวที่สองต่อไป
ืม ใช่จริงครับพี่ ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ศรีก็จะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ทำจิวเวลรี่ละ
อืม อืม อืม
ฉันความรู้น้อย
ครับอืม
ฉันไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นฉันต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น
อืมอืม ครับผมแต่แน่นอนพี่ศรีเนี่ยก็อยู่ในวงการจิวเวลรี่
ค่ะ ค่ะ
มาหลายปีเหมือนกันก็จะต้องมีแบบเพื่อนทางด้านการทำธุรกิจคนรอบตัวคนในครอบครัวญาติพี่น้องทุกคน
ค่ะ โอ้เยอะค่ะในสังคมเยอะมากค่ะ
ตอนนั้นน่ะพอเขารู้ว่าพี่ศรีเองอยู่ๆเปลี่ยนจากธุรกิจจิวเวลรี่ จะมาทำธุรกิจปูนา feedback เขาเป็นไงบ้างเขาพูดว่าอะไรบ้างครับพี่ศรี
ค่ะก็สมัยก่อนเนี่ยคือเราก็ค่อนข้างอยู่ในสังคมพอวันหนึ่งเราหายไปเขาก็ถามว่า สิเพนเธอหายไปไหนอ่ะบอกอ๋อ
<laughs>
ฉันมาเลี้ยงปูเขาถามปูอะไรปูทะเลเหรอเปล่าฉันมาเลี้ยงปูนา
โอ้โห
คำพูดหนึ่งที่มันผลักดันพี่ศรีมากๆเลยคำว่า
อืม
เธอคิดได้แค่นี้เหรอวะ
พี่ศรีเริ่มต้นจากกี่บ่อครับเนี่ย
ถ้าเริ่มต้นทีแรกเนี่ยเรามีอยู่แค่ 6-7 บ่อ
6-7 บ่อเท่านั้นแล้วก็บ่อขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่แรกๆของเราเนี่ยเป็นบ่อดินเริ่มต้นด้วยบ่อดินค่ะ
จะเล็กๆหน่อย อ๋อบ่อดินก่อน
ใช่แล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้มีประมาณกี่บ่อแล้วครับ
ตอนนี้เรามีประมาณ100 บ่อค่ะ
โอ้โหเป็นร้อยบ่อเลยนะครับ
ค่ะมีด้านล่างด้านหลังมีบนตึก
ความแตกต่างระหว่างการทำธุรกิจจิวเวลรี่แล้วก็ทำธุรกิจปูนามันเป็นยังไงบ้างครับพี่ศรีฮะ
ต่างกันสิ้นเชิง
จริงฮะจิวเวลรี่ความสวยความงามปูนามันก็เหมือนว่าต้องอยู่กับโอ้โหธรรมชาติอยู่กับดินกับทราย
นะคะ ค่ะ ถูกต้อง มันต่างกันในแง่ของการทำงานในแง่ของการลงทุนแล้วก็
อืม
ในแง่ของอารมณ์ความรู้สึก
อ๋อเออใช่
ตอนที่เราทำจิวเวลรี่เราก็มีแต่ความเครียดแหละเพราะว่าเราทำโรงงานเองส่งออกเอง
ครับ อืม อืม
แล้วพี่ศรีก็ดูแลทุกส่วน
ครับ
เองมันก็จะค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เครียด
อืม อืมอืมอืม
แต่พอพี่ศรีมาทำปูนาเริ่มทำปูนาเนี่ยตอนนั้นน่ะพี่ศรีรู้สึกอย่างเดียวเลยว่าพี่ศรีอยากใช้ความสุขนำ
อืม ครับอืม
ไม่ใช่ใช้เงินนำละ
ครับผม
ประกอบกับลูกก็เริ่มโต
เขาก็เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้แล้วอืม
ลูกก็เริ่มเข้ามาดูแลได้แล้วพอมาทำปูนามันสัมผัสได้ถึงความสุข
อืม
พอมันมีความสุขอ่ะมันก็เป็นเหมือน passion อ่ะมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจ
อาโอเคเราก็เลยทำได้นาน
ที่อยากจะทำกับมันอยู่กับมัน
อืม อืม
แล้วก็พัฒนามัน
แต่ว่ามันก็ต้องไปศึกษาวิธีการเลี้ยง
ใช่
วิธีการต่อยอดตอนนั้นพี่ศรีมีการศึกษาจากไหนทำยังไงบ้างครับเริ่มต้น
ค่ะ พี่ศรีก็กินนอนกับปูนาลองผิดลองถูกกับมัน
ว้าว
5 เดือนทุกคนบอกเราว่าปูนามันอยู่ในธรรมชาติคือมันอยู่ในนา
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลี้ยงมันอยู่ในดิน
ก็เริ่มจากบ่อดิน
พอ เริ่มจากบ่อดินพี่ศรีเลี้ยงบ่อดินอยู่ได้สักระยะหนึ่งเนี่ยพี่ศรีก็เดินมันทุกวันอะเดินดูปูในบ่อ
ครับ
แล้วเวลาเราก็ให้อาหารเองอะไรเองเวลามันออกมากินอาหารพี่ศรีก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยเป็นฉันฉันจะกินไหมเนี่ยปูมันมีแต่ขี้ดินอะ
อ๋อ
ค่ะแต่ก็เลี้ยงแล้วก็พอผ่านไปมันบ่อมันทำบ่อไม่ทัน
ครับ
ทำบ่อไม่ทันลูกก็บอกว่าแม่ใช้กระชังดิ
อืม
พี่ศรีก็สั่งซื้อกระชังมา
ครับ
พอในกระชังเนี่ยด้วยความที่เราเคยทำจิวเวลรี่เราก็อยากให้บ่อเราอะสวยๆ
สวยงาม
พี่ศรีก็เอาดินมาใส่ครึ่งหนึ่งนั่งปั้นดินให้มันสวยแล้วก็น้ำครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยครึ่งบกครึ่งน้ำปรากฏว่าวันหนึ่งมันเหนื่อยมากเลย
<chuckles> ครับ ครับ อืม ครับ
โอ้ต้องขนดินมาใส่บ่อจากที่ไม่เคยทำอะไร
ครับ
อะไรเงี้ย แล้วมันค่ำแล้วพี่ศรีก็เลยมันมีกระชังว่างอยู่พี่ศรีปูที่จะใส่ไปในบ่อพี่ศรีก็เลยเอาไปใส่ในกระชังน้ำใสๆใช่ด้วยความตื่นเต้นว่ามันจะอยู่ได้ไหมเช้ามามันจะตายหรือเปล่า
อืม อ๋อ ลองดูก่อน ก็ตอนนั้นก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าเอาปูไปใส่น้ำใส
ลุ้นค่ะตี 5พี่ศรีวิ่งลงมาดูแล้วมาดูปูว่า
ว่าเขายังอยู่ไหม
เขายังอยู่ไหม
สรุปแล้ว
โหเขามีความสุขกว่าอยู่ในบ่อดินอีก
อาธุรกิจทำปูนาเนี่ยมันสร้างรายได้ให้พี่ศรียังไงครับ
ค่ะ ปูนาน้ำใสนะจ๊ะไม่ใช่ต้มยำ ประโยคนี้พี่ศรีโพสต์ขึ้นเพจ
<chuckles> ครับผม
ปูนาน้ำใสซึ่งมันยังไม่มีในท้องตลาดในื
อ ม
วงการเกษตร
ครับ
ก็มีผู้คนเริ่มหลั่งไหลมาดูงานเรา
สนใจมาดูงานอืม
พี่ศรีก็เริ่มมีรายได้ตั้งหลักพันตั้งแต่แบบอาทิตย์นึงอาจจะ 2-3 พันพอขายพ่อแม่พันธุ์ลูกค้าก็เริ่มถามว่าเอาพี่ไม่มีบ่อเหมือนพี่เหรอนู่นนี่นั่นมันทำให้เราต้องค่อยๆขยายมาขายอุปกรณ์การเลี้ยง
อืม อืมอืมอืม อืม ครับ ครับ
จนต้องเปิดเป็นคอร์สสอน
โอ้โฮ
เป็นศูนย์การเรียนรู้ก่อน
อืม
ลูกบอกว่าแม่ แม่จะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ได้ยังไงแม่จะเอาอะไรมาสอน
<chuckles> ครับ
พี่ก็บอกว่า
อะฮะ
ศูนย์เรียนรู้ของฉันไม่ได้แปลว่าฉันให้ความรู้แต่แปลว่าเราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน
<clears throat> ครับ อ๋อ นี่คือใหญ่สุดสำหรับปูนาหรือยังครับ
ก็ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ
อ๋อนี่เป็นพ่อพันธุ์
ค่ะไม่ใหญ่มากเพราะว่า
อืม
เวลาพี่ศรีสอนให้เลี้ยงเนี่ยพี่ศรีสอนให้ทำธุรกิจปูนาพี่ศรีไม่ได้สอนให้เลี้ยงปูนาเพราะฉะนั้นพ่อแม่พันธุ์เราไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่มาก
อืม
เพราะตัวใหญ่มากมันหมายถึงว่าปูมันจะแก่
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่ค่อยผสมพันธุ์ละมันก็เหมือนเด็กวัยรุ่น
ครับผม
นะคะอันนี้เราก็ดูได้จากก้ามที่มันใหญ่กว่ากันข้างหนึ่งชัดเจนนะคะ
อืม อืม
อันนี้เป็นปูวัยรุ่นนะคะแล้วก็ดูจากจับปิ้งนะคะถ้าจับปิ้งแหลมๆทรงเจดีแบบนี้
อืม
ก็แสดงว่าเป็นตัวผู้นะคะปูพันธุ์ที่เราเลี้ยงเนี่ยเขาเรียก
อา อืม
ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าพันธุ์ก้ามหนีบม่วงนะคะ
ก้ามหนีบม่วง
ค่ะพันธุ์ก้ามหนีบม่วงเนี่ยเป็นปูพันธุ์ที่แข็งแรง
ครับ
เลี้ยงง่ายแล้วก็
อื ม
มันเยอะ
เหมาะสำหรับเอาไปทำ
ใช่ทำผลิตภัณฑ์ไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
อัน
อ้าว
นี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์นะคะ
แม่พันธุ์ใช่ไหมฮะนี่
เห็นไหมคะจับปิ้ง
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ นะครับแล้วก็วิธีการดูแลเขาครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยพี่ศรีมีวิธีการดูแลไงบ้างเริ่มจากบ่อเริ่มจากแสงเริ่มจากอะไรก่อนเลยพี่ศรี
ก็ เริ่มจากเราต้องคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์สมบูรณ์เนี่ยก็ต่อเมื่อมันมีอายุประมาณ6 เดือนขึ้นไป
ครับให้อะไรเขากินนะครับให้อะไรเขาทาน
ค่ะที่นี่เราก็จะมีอาหารเม็ดที่มันเป็นสูตรของแคลปเฮาส์เอง
ที่เดียวในประเทศไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ของเราเนี่ยเราผลิตใช้เองในฟาร์มพร้อมทั้งให้ลูกฟาร์มที่ลงทุนกับเราใช้เพราะมันจะมีแคลเซียมมีไคโตซานมีแมกนีเซียมอะไรต่างๆครบถ้วน
ครับ อ๋อ ครับ ครับผมสมมุติว่าฟาร์มไหนอยากจะให้ปูแข็งแรงต้องมารับที่
ใช่แคลปเฮาส์ค่ะ
พี่ศรีอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าเราคือที่เดียวในประเทศไทย
ใช่ แล้วเราก็จะเสริมด้วยประเภทพืชน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นแหน ผักตบชวาหรือจอกก็ได้นะคะอย่างถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดพวกกุ้งฝอยหอยขมนะคะก็จะช่วยคุณลดต้นทุนได้เยอะมากเลย
ครับผมแล้วก็เรื่องของแสงเรื่องของสปริงเกอร์เรื่องอะไรมัน
แสงเนี่ย
เรื่องแสงก่อนฮะ
คือปูเนี่ยมันอยู่ในรูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแสงเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับมัน
ครับ
แต่สำหรับสปริงเกอร์เนี่ยพี่ศรีมาค้นพบว่าเวลาที่เราให้สปริงเกอร์มันแล้วมันเป็นการกระตุ้นการผสมพันธุ์
หนึ่งคือกระตุ้นการผสมพันธุ์และสองนะฮะ
ค่ะสองมันทำให้น้ำเคลื่อนไหวแล้วในบ่อเราจะไม่มียุง
ไม่มียุงมาวางไข่
ใช่
แม่พันธุ์เขาคลอดน้องออกมาได้สูงสุดคือกี่ตัวครับ
ก็ได้ตั้งแต่300 500 800 หรือแม่ใหญ่มากๆก็เป็นพัน
โอ้ เป็นพันๆตัวเลยแล้วเขาสามารถที่จะอยู่รอดครบ
ใช่
1,000 ตัวไหมครับพี่ศรี
อ๋อไม่ค่ะมีอัตราการรอดขึ้นอยู่กับการอนุบาลของแต่ละท่านเลย 30-40% นี่ถือว่าเยอะแล้ว
ห้องปูทอดไม่เห็นมีปูทอดเลยอ่ะพี่ศรีทำไมต้องตั้งชื่อว่าปูห้องปูทอดด้วยอ่ะ
ค่ะปูที่ขนาด <laughs> ขนาดของปูที่มันจะเอาไปทำผลิตภัณฑ์แล้วเราตั้งให้มันง่ายๆ
อ๋อ ขายยังไงครับพี่ปูทอดของพี่ศรีขาย
ปูทอดพี่ตีเนี่ยเป็นสูตรปูทอดกระเทียมแน่น พี่ตีขายขีดละ100
ขีดละ100
กิโลละ 1,000
กิโลละ 1,000 ขีดหนึ่งได้ประมาณกี่ตัวพี่ศรีพอประมาณได้ไหม
โอ้ มันด้วยความที่ตัวมันเล็กก็ได้เยอะเหมือนกันนะประมาณ 20 ตัวแหละ
เยอะหลายตัว 20ตัวเลยอายุเขาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ศรีครับ
อันนี้เหรอคะ2 ถึง 4 เดือนค่ะ
2 ถึง 4 เดือน
2-3 เดือนประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือดูแลเหมือนทั่วไปเหมือน
ใช
ดูแลพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมครับพี่ศรี
่ค่ะค่ะ ห้องปูดอง
ครับว้าว
ขนาดปูที่เราเอาไปดอง
ก็จะใหญ่ขึ้นมาเหรอครับพี่ศรี
ค่ะใช่มันจะใหญ่ขึ้นมา
ตัวนี้ขนาดประมาณ
อายุก็ประมาณ4 เดือนขึ้นไป
4 เดือนขึ้นไป
ค่ะขนาดกระดองก็จะประมาณ3 เซนครึ่งถึง 4 เซนครึ่งปูดองของเราแยกเป็นหลายเกรดนะคะจะมีปูที่มันเป็นพรีเมียม
3 เซนครึ่ง ครับ
ปูพรีเมียมตัวนี้เรากินแบบซาซิมิได้เลย
โอ้กินสดๆได้เลยเหรอฮะถ้าพูดถึงรายได้จากธุรกิจ
คือกินดิบใช่ หลักๆค่ะ
ปูนา มันมาจากทางไหนบ้างครับ
เมื่อ3 ปีก่อนพี่ตีแบ่งอย่างนี้รายได้ฟาร์ม จะเยอะมากตอนนี้มันเน้นปลายทางของธุรกิจคือการทำผลิตภัณฑ์
โอเคครับ
ค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์มันเป็นไปได้หลากหลายแล้วก็ยั่งยืนพี่ศรีก็มีรายได้ตรงนี้ก็7 หลักทุกเดือนนะ
ครับผมแน่นอนผมว่าคุณผู้ชมฮะทุกธุรกิจมันก็จะต้องมีอุปสรรคมีปัญหาพี่ศรีเคยมีดราม่าอะไรเกี่ยวกับธุรกิจของพี่ศรีไหม
โอ้ยเยอะมากมายก่ายกอง
เอายกตัวอย่าง
<laughs> ปูนาเลี้ยงไม่ได้หรอกปูนาคือแชร์ลูกโซ่หลอกขายอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ณถึงวันนี้เดือนนี้พี่ศรีครบ6 ปีเต็มกับการทำธุรกิจปูนา
ครับ
ซึ่งมันเป็นบทพิสูจน์ว่ามันคงไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ละมันคงไม่ใช่หลอกขายอุปกรณ์ละ
ครับ
นะคะแต่มันสามารถสร้างรายได้ให้มันมั่นคง
แล้วก็ยั่งยืน
แล้วก็ยั่งยืนได้ด้วย
ได้ด้วย
นะคะเราจะไม่เอาอนาคตเราไปแขวนกับคำพูดใคร
เพราะความไม่ยอมแพ้กับทุกปัญหาที่เจอ จึงทำให้คุณศรีสู้จนมาถึงวันนี้ และสามารถต่อยอดปูนาน้ำใส ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่หลากหลาย สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
รสชาติอร่อยมากครับพี่ศรีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังชิมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปูนาอยู่ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ผมชิมไปเป็นขนมจีนน้ำยาปูนา
ใช่
รสชาติกลมกล่อมอร่อยกำลังดีไม่เผ็ดจนเกินไปและที่สำคัญเลยนี่นะครับผมมีความหอมหวานของเนื้อปูด้วยพี่ศรีครับนี่ก็คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์แปรรูปของพี่ศรีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ศรีได้ไอเดียมายังไงฮะ
ที่เราบอกว่าเราจะเลี้ยงปูนาไปสู่ระดับสากล
ครับ
คือการทำอาหารแปรรูปส่งไปทั่วโลกค่ะ
ครับผมอ๋อแต่ว่าไม่ได้มีแค่ขนมจีนน้ำยาปูนาที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ยผมเห็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเยอะมากๆเลยตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น
เยอะค่ะ ยำปูนาดอง
ยำใช่ไหมฮะ ยำปูนาดองโอ้โหแล้วให้ปูมาแบบนี้ ปูมีความมันฮะพี่ศรีแล้วเนื้อเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กแต่สัมผัสได้ถึงเนื้อความสดความหอมแล้วก็ความมัน
ค่ะ ค่ะของเรา
ของปูจริง
จะหอมน้ำปลาไฮไลท์นะคะมันปู
ๆมีความสุขจริงๆครับคุณผู้ชม
อันนี้ เป็นอ่องมันปู
นัวมากครับ แล้วก็มีความแบบครีมมี่ละลายในปากแต่มันจะมีความหอมของเนื้อปูเข้ามา
ใช่ไหม ใช่
ละมุนลิ้นมากครับ
ค่ะ
พี่ศรีครับต้องถามพี่ศรีแบบนี้ครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยพี่ศรีคิดว่าตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จในผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปูนาหรือยังพี่
สำเร็จไหมเหรอเราว่าเรายังไม่ได้สำเร็จขนาดนั้นน่ะ
อืม อืม
พี่ว่าเป้าหมายของเราถ้าจะเทียบกับเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นี้เราว่าเราเพิ่งจะทำไปได้ประมาณสัก
อืมฮึ ครับ
20-30% เอง
ยังมีโปรเจกต์
โอ้ยังมีอีกเยอะ
อีกเยอะที่รออยู่ พี่ศรีพิสูจน์ตัวเองให้กับคนรอบข้างได้เห็นหรือยังครับ before เขาว่าไงนะพี่ศรีย้ำอีกทีหนึ่ง
ไม่พอ
before ทั้งลูกชายทั้งเพื่อนๆบอกว่าอะไร
<laughs> คิดได้แค่นี้เหรอ <laughs> ตอนนี้อุ้ยเธอยอดเยี่ยมมากเลย
after โอ้โหมันพลิกอย่างนี้เลยนะฮะ
ซึ่งเพราะว่าธุรกิจนี้ตอนนี้เลี้ยงครอบครัวแล้วค่ะ
อืม ฮะ
เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงบริษัท
แล้วลูกๆทุกคนก็ยอมรับหมดแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่มันคือในส่วนไหนของตัวบริษัทเราอะครับ
อันนี้เป็นปลายทางแล้วครับผมอันนี้จะเป็นทางที่เรา packing นะครับผมส่งให้กับ ลูกค้าครับ
คุณโซ่เองตอนแรกๆก็เหมือนไม่ค่อยเห็นด้วยใช่ไหมครับที่พี่ศรีเองเนี่ยจะเปลี่ยนธุรกิจจากจิวเวลรี่
ครับ
มาทำปูนาน้ำใส
ตอนแรกเริ่มเลยที่คุณแม่พูดถึงปูนาเนี่ยเราเองก็คิดภาพไม่ออกว่าปูนาคืออะไรด้วยซ้ำรู้สึกในใจลึกๆแหละว่าบ้าแล้วเลี้ยงปูนาจะแบบคิดอะไรอยู่วะมันดูเป็นเรื่องยากถ้าเป็นปูนา
อ่า
จนมันผ่านไปได้สักประมาณ6 เดือนถึง1 ปีครับมันเริ่มมีอินคัมเข้ามา
ครับ
มันเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเรายืมเงินปูนามาเลี้ยงบริษัทจิวเวลรี่
โอ้โห
เห็นแล้วว่ามีโอกาส
มีศักยภาพที่จะเติบโตได้
ไปได้ถูกเพราะถ้า
อืม
มันไปไม่ได้เนี่ยเราคงไม่สามารถเอาเงินมาเลี้ยงบริษัทจิวเวลรี่ได้ถึง 2 ปี
อืม จะให้กำลังใจอยากจะฝากอะไรถึงคุณแม่บ้างไหมฮะ
ถ้าบอกคุณแม่เนี่ยเรามีบอกกันอยู่ตลอดอยู่แล้วแหละว่ารักษาสุขภาพมากกว่าช่วงนี้แล้วก็เห็นความเป็นหญิงแกร่งในตัวแกแหละอยู่ดีๆแกจะเลี้ยงแกก็ไปเอาปูนามา
อืม
ทั้งที่บ่อก็ไม่มีอันเนี้ยมันทำให้เห็นได้ว่าถ้าเรามี3ข้อนี้ครับไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อจำกัดแล้วก็ไม่มีข้ออ้างเนี่ยยังไงยังไงก็สำเร็จครับ
อืม ครับผม
แกทำให้ผมเห็นแหละ
อืม
ก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะทำให้มันสำเร็จได้มากกว่าเดิมเท่านั้นเอง
ครับผม ตอนนี้นอกจากปูนาเนี่ยมีเลี้ยงหอยเชอรี่และเป็นหอยเชอรี่สีทอง
สีทอง ใช่ความที่มันเป็นหอยเชอรี่สีทองเนี่ยมันจะได้เปรียบในแง่ของรสชาติเนื้อสัมผัสของมันจะประมาณปลาหมึกมันจะนุ่มแล้วก็กรุบกรอบ
อืม อืม นุ่มกรุบกรอบ
มันจะไม่เหนียว
ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าจะเป็นใครอะครับ
ร้านอาหารส้มตำอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะไปทำยำทำผัดกะเพราได้ทำได้หลากหลายเมนูมากเลย
อ่า หลายเมนูแล้วเราสามารถไปลวกแล้วมาจิ้มน้ำจิ้มทานแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดได้หมดเลยใช่ไหมครับผมรายได้จากการขายหอยเชอรี่สีทองเป็นไงบ้างครับพี่ศรี
มาก ได้หมดเลยค่ะ ได้หมดเลยค่ะ พี่ว่าแนวโน้มอนาคตดีมาก
นี่เชอรี่สีทองเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมขนาดนี้ก็คือขนาดกำลังกินเลยใช่ไหมครับนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขนาดนี้เป็นขนาดที่ทางฟาร์มเราต้องการ ชีวิตเมื่อก่อนเงินเยอะมากแต่ว่าชีวิตก็หนักมาก
อืม
แต่ตอนนี้เงินอาจจะไม่ได้มากเท่าทำจิวเวลรี่แต่ชีวิตก็เบาสบายแล้วก็มีความสุขมากกว่า
ครับ มีความสุข ถือว่ามีวันนี้ได้ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
ก็ไม่ได้ง่ายก็อย่างที่เขาบอกว่าเหรียญมันมีสองด้ามเสมอ
ไม่ง่าย ครับ
อดทนมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตัวเองมาทำปูนาเป้าหมายของพี่ศรีก็ไม่ใช่แค่เลี้ยงปูนา
อืม อืม ครับ
แต่พี่ศรีตั้งเป้าไว้ว่าผู้คนทั่วทุกมุมโลกจะได้กิน
อืม
อาหารที่มัน ทำมาจากปูนาเราจะเป็นครัวโลกค่ะ
คิดว่าวัคซีนชีวิตของพี่ศรีคืออะไรครับ
คิดบวกแล้วตั้งเป้าหมายลงมือทำไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่เริ่มต้นด้วยการลงมือทำถ้าเราไม่ยอมแพ้ทุกอุปสรรคและปัญหามันจะต้องแพ้เราค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ศรีมากๆเลยนะครับที่มา
ยินดีค่ะ
แนะนำเรื่องราวแนะนำประสบการณ์และก็ข้อคิดดีๆครับให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการวัคซีนทีวีอยู่ครับวันนี้ผมกับพี่ศรีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกับรายการวัคซีนทีวีได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 10:30 นทาง AMARIN TV HD ช่อง 34 ครับ สิ่งที่เราได้จากรายการวัคซีนทีวีกับธุรกิจปูนาในครั้งนี้ครับ1เลยครับการคิดและต้องลงมือทำครับ2ก็คือต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนอกจากนั้นครับคุณต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเปลี่ยนปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเป็นพลังบวกเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราไปสู่จุดหมายหรือเป้าหมายที่วางไว้ให้เร็วที่สุดครับ
AMARINTV.